ปราการเคเบิลทีวีในเครือข่าย MSS Network ร่วมกับช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์เสนอ จอมปราชญ์จอมโปรเจกต์
จากเสพจากข่าวนะฮะ
ครับ
เชียงราย
อืม
เชียงใหม่หรืออะไรเนี่ย
อืมอืม
โอ้เป็นพันล้าน
ใช่
แต่ถ้าคุณแก้ไขปัญหาเนี่ย
ครับ
มันแค่100 ล้าน
ใช
แล้วมันจะไม่มีผลกระทบ
่ ใช่
และติดตามกันบ้างเปล่าสมมุติว่าตอนนี้น้ำท่วมอยู่
เออ ครับ
ตอนนั้นก็แก้ไขกันไป
ใช่
แผนต่อมา เขาเนี่ย นอนแช่น้ำอยู่
อืม
นะนอนแช่น้ำอยู่เขาก็ต้องเป็นโรคและเท้าเปื่อ
เออโรคภัยไข้เจ็บเออมันก็มาเนาะ
นตีนเปื่อย
โอ้ โอ้โฮ
สุข
โอ้โฮ
อนามัย
ครับมีผล
ห้องน้ำเขาจะไปถ่ายที่ไหน
อืม
จะให้ลอยเท้งเต้งไปกับน้ำกันหรอ
ไม่ได้
แล้วก็ถ้าบางคนเป็นโรคอะ
ครับ
อหิวาตกโรคเนี้ย
อื้อฮือ เนี่ยโรคที่มากับน้ำนี่ก็มีหลายโรคด้วยกันนะอาจารย์นะ
อันนี้ผมแค่
แล้วมันอื้อฮือ
ประเด็นย่อยๆนะ
อื้อฮือ
ที่ติดตามมา รัฐบาลมองไหมว่าหลังน้ำท่วมเราจะฟื้นฟูเขายังไง
อืม
เนี่ยมันเหมือนวิ่ง4 คูณ 100อ่ะ
อืม
ไม้หนึ่งผ่านไปแล้ว
อื้อฮือ
ไม้หนึ่งเนี่ยยัง ถูล่างถูกกลางอยู่เลย
ครับ
ไม้สองเตรียมพร้อม
อืม
ไม้สามเตรียมต่อไม้สี่สำรอง
อืม อืมต้องสำรองไว้ด้วยนะเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคืออย่างงี้เขาอาจจะคิดอย่างงี้ก็ได้ว่ายังไงก็ช่วยดูแลตัวเองอย่างอาจารย์ว่าเนี่ยช่วยกันดูแลของเราให้ดีใช่ไหมแล้วเข้ามาช่วยงบอย่างงี้จะถูกกว่างบที่จะไปสร้างป้องกัน
นะฮะ นะ โอ้ ครับ
ถ้าเรามาแก้ไขเนี่ยมันถูกกว่าเขาอาจจะคิดอย่างงี้แต่แล้วยังได้งบใหม่ๆมาอีก วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งก็ได้ใช่ไหมนี่เราพูดกันแบบตรงไปตรงมาฟังเขามา
ครับ
ใช่ไหมล่ะฟังเขามาแล้วก็มาพูดต่อ
ฮะ ฮะ
ใช่ไหมฮะว่ามันอย่างนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะทำยังไงเราถึงจะได้คนดีๆเข้าไปเนาะมันไม่ได้เสียหายแค่นี้นะหลังน้ำท่วมอีก ต้องดูแลอีกแล้วตอนนี้หลังน้ำท่วมก็อาจจะมีการบริจาคของงบจากประชาชนด้วยกัน ได้ไหมฮะ
เดี๋ยว ชั่วโมงนี้มันไม่ชัดเจนเหมือนตอนผมเป็นเด็กๆนะน้ำท่วมอ่างทองน้ำท่วม จะเป็นอ่างทองอยุธยาซะเป็นส่วนมาก
ครับ
นะเห็นไหมรายการทีวี
อืม
มีดารามารับสายมีอะไร
ใช่ใช่
ชี้แจงได้หมดเลยมีงบเข้ามาตรงนี้ตรงนี้แล้วไปช่วยตรงนี้ตรงนี้และตอนนี้ต่างคนต่างรับผมไม่รู้เขาให้มา10
ใช่ ใช่ ใช่
บาทไปช่วยเขา2 บาทนี่ไม่ว่ากันเดี๋ยวจะเสียกำลังใจกัน
เออ ไม่ว่ากัน อ๋ออ๋ออ๋อถ้าได้ส่วนเกินนี่มีกำลังใจ
อะไรกัน อันนี้พูดให้เห็นภาพเลยนะ
เออ
จากประสบการณ์จริง
ครับ
นะฮะแล้ว บางสิ่งบางอย่างบางเรื่องเนี่ยโอ้โห มันแก้ไขได้ง่าย
ใช่
นะ การที่แก้ไขได้ง่ายไม่ใช่ผู้ว่านะเพราะผู้ว่าเนี่ย เขาโยกไปโยกมาเขาไม่รู้ถิ่นฐานทำกินของคุณ
ใช่ เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้าย
เหมือนเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้าย
มาไม่เท่าไหร่ยังไม่ทันทำอะไร
มันไม่เหมือน
อืม
อบจ.หรืออะไรที่อยู่กับพื้นที่
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยร่องน้ำนี่น้ำต้องไปทางนี้เฮ้ยถนนนี้ต้องปิดต้องอะไรเฮ้ยไฟฟ้านี่อะไรเงี้ยเนี่ย
เออเอออืม อืมก็
ลากละ
แล้วจริงๆมันก็คงไม่ทำอะไรเหมือนกันแหละไม่งั้นมันก็ไม่ท่วมแล้วสิถ้าอบจดีอบตดีจริงอ่ะใช่ไหมล่ะเบิกงบกันมาใช้เงินถูกมันก็ต้องไปท่วมสิแต่ละจังหวัดมันก็พอกันแหละ
ไม่ใช่
พอกันทั้งนั้นแหละ
ผมบอกได้เลย
อ่า
มันอยู่ที่นักการเมือง
อ๋อ
คุณสั่งมาผมทำไปคุณไม่สั่งมาผมไม่ทำ
อืม ผมก็ไม่ทำเออนั่นน่ะสิครับอืม
<laughs> แล้วมัน ฮะลุงเกษตรยังบอกเฮ้อเลย
ใช่
แล้วผมว่ารู้ดี เพราะว่าหนึ่งการดำรงชีวิตของที่ผมเนี่ยมันน้ำท่วมทุกปีแต่ผมเนี่ย
ครับ
จะป้องกันยังไง
อืม
ยาเรือไว้แล้วครับเดือนนี้
เออใช่
นะล่องลอยน้ำ เตรีย
เตรียมพร้อม
มอะไรอ่ะเตรียมไห หมักปลาอะไรอ่ะ
เออ ใช่อ๋อ
นั่นคือวิถีของผม
คือเราชินว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกปี
ใช่ใช่
ก็เหมือนกับว่าชีวิตผมตอนเด็กๆเราก็ชิน
เหมือนเสนาผักไห่อยุธยา
ใช่ใช่ใช่เขาชิน
อะไรเงี้ย เหมือนเทศกาลเห็นไหม
ฮะ
รถจะวิ่งไปเลย
อืม
เขาเรียกมิตรภาพ
ครับถนนมิตรภาพ
มิตรภาพก็ไปโคราช
ใช่
เบี่ยงไปนู่นแล้วครับเพชรบูรณ์
ใช่ ใช่
นะฮะตีอ้อมล้อมเบี่ยงไปปราจีนบุรี ระบบน้ำก็เหมือนกัน
อืม
อะไรก็เหมือนกันไม่ใช่ผม <laughs> เรียนของกรมชล
ก็เขาไม่ทำไงเขาไม่ทำอย่างอาจารย์ว่าคือมา
ลองงบประมาณเปล่า
ใช่มาบอกประชาชนแล้วก็ไม่แก้แก้ไม่ได้แต่ประชาชนที่เขาเคยยอมทำใจแล้วรับน้ำแล้วรักษาพื้นที่เศรษฐกิจแล้วพอเขารู้ความจริงว่าเฮ้ยมันกันให้เราไม่ให้ท่วมตรงนั้นดีกว่าไม่ได้มันต้องมีทุกข์ก็ต้องทุกข์ด้วยกันเพราะฉะนั้นให้มันท่วมเหมือนกันหมดเลยเศรษฐกิจพังหมดเลยปีก่อน
เหมื อนพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
อืม
คือถ้ากันไว้อะเหมือนนาขั้นบันไดอะ
ครับ
เอากันไว้ไอ้นี่ก็พัง
ใช่
เหมือนกันไว้ป้องกันไว้เอาไอ้นี่รับไม่ไหวพังไอ้นี่ก็กันไว้
อืม อืมอืม อืม
มันก็พังไประนาบแต่ในขณะเดียวกัน
อืม
ปล่อยมันไปเลยให้มันไหลไปเลยอะไรไปเลยเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวเก่งนะ
ใช่ใช่แต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องกันเป็นบางพื้นที่เอาไว้ใช่ไหมครับเพื่อที่ว่าป้องกันไม่ให้น้ำมันเข้าไปในมันเป็นอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้ว
ครับ ส่วนมากจะเป็น
จะกันไว้เรียกว่ากันไม่ให้เข้าไปท่วมตรงจุดนั้นจุดนี้แต่นี่พอมาออก
นั่นน่ะ กันไม่ท่วนจุดนั้นจุดเนี้ยเนี่ย
อ่า
ผมขัดลุงเกษตรเลย
อ๋อ
กันนักธุรกิจ
อ๋อเอ้ยมันก็มองมุมมองอีกแบบเนาะแต่ผมกลับมองว่าถ้าสมมุติว่าเรารู้อย่างเก่าที่เราเก็บปลาร้าไว้ในไหเรายาเอาชันยาเรือเตรียมพร้อมเหมือนผมเด็กๆเหมือนอาจารย์เนี่ยก็คือเรายอมรับสภาพทุกปีมันต้องอย่างนี้
อืม นะ นะ นะฮะ เดี๋ยวน้ำมันไหลหลากไปเอง
ตอนนี้พอเรากันไม่ได้เพราะต้องไม่ยอมต้องทลายที่กั้นน้ำมันก็จะเข้าไปหมดเลย
อืม มันไม่ใช่ทลายที่กั้นน้ำอย่างเดียวนะ
อื ม
หมู่บ้านนู้นทะเลาะหมู่บ้านนี้อะไรไปทั่วกันหมดอะไร
ใช่ ใช่ คือถ้ารู้ไงแต่ถ้าไม่รู้ซะก็ไม่ทะเลาะว่าเออบ้านเราโชคดีเว้ย
อืม อืม
ไม่โดนน้ำท่วมแต่นี่พอมันรู้ความจริงซะแล้วมาออกทีวีชี้กันใหญ่เลยน้ำจะมาตรงนี้ต้องกั้นตรงนี้เพื่อไม่ให้โดนตรงนั้นไม่ให้เข้าไปตรงนี้พอคนรู้ปั๊บทีนี้อาจารย์มันก็ไปกันใหญ่ทำไมไม่แก้ซะก่อนแล้วค่อยมาออกทีวี
เนี่ย อืม เอาอย่างเงี้ยนะ
อืม
ทีวีหรือโซเชียลสมัยเนี้ย
อืมอืม
รุ่นผมเป็นเด็กอะน้ำแค่คอเนี่ยเด็กๆเพราะว่ายน้ำเล่นน้ำกัน
อืม ไหวกันเล่นอืม
หาผักหาปลากันเดี๋ยวนี้น้ำแค่ท่วมหัวเข่าเป็นโซเชียลไปแล้วอะไรไปแล้ว
<laughs> ใช่ใช่บางทีมันก็นั่นนะเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีที่สำคัญคือเอาละเมื่อมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องยอมรับ
นะ นะฮะ ครับ
แต่สำคัญที่สุดอย่างที่อาจารย์บุรชาพูดคือเราต้องแก้ที่ต้นเหตุ
ฮะ
นะครับเราจะทำยังไงไม่ให้น้ำท่วมแบบนี้ในปีหน้าอีก
ฮะ
ใช่ไหมทำไมเราไม่มี
ฟัดเว
ทำไมอย่างนั้นได้ทำไมเราไม่มีนักการเมืองแบบที่มาทำเพื่อชาติจริงๆใช่ไหมส่วนมากนักการเมืองก็เข้ามาเพื่อทะเลาะกันเพื่อแย่งอำนาจกัน
อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย นะ จะสร้างเขื่อนอีกกี่ร้อยกี่พันล้าน
เสร็จแล้ว ไม่มีสมาธิใช่ไหมไม่มีสมาธิไม่จำเป็นต้องสร้างเขื่อนเหรออาจารย์ว่าการจะกั้นน้ำหรือต้องเป็นก็ต้องสร้าง
นะ แต่ถ้าสร้างเขื่อนถามว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างต้องมีมุมมองแต่ถ้าไม่สร้างเขื่อน
อืม อืม
เราบล็อกได้ไหมทำคลองให้มันฟ้างอะไรมันฟ้าง
อืม อืมเออเออเออมันมีหลายวิธีเนาะอาจารย์พูดเนี่ยเออ
เนี่ย ใช่แล้วก็ทำ floodway ออกไปอะไรออกไป
เออแปดเวออกไปเออ
นะ แล้วตอนนี้
อืม
ผมไม่รู้
อืม
บางสิ่งบางอย่าง ต้องเขาเรียกไม่ใช่ป้องกันนะ
ฮะ
ต้องการให้น้ำมันท่วมเพื่อเอางบประมาณ
ว้ายโหอย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเราหากลุ่มคนสักกลุ่มหนึ่งไหมที่มาลงมาทำการเมือง
<laughs> แต่ชาวบ้านเดือดร้อน
แล้วก็มาทำเพื่อประชาชนจริงๆนะครับโดยที่ไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ไม่ได้คิดถึงบ้านใหญ่บ้านเล็กไม่ได้คิดถึงการผลประโยชน์ของตัวเอง
เอาอย่างนี้นะ ลุงเกษตรนะที่ผมพูดไปทั้งหมดทั้งปวง ผมมีมุมมองความคิด
อืม
และมีการศึกษาหาความรู้กระทั่งที่ผมเป็นม.3
อืม
ก็จริงอะไรก็จริงจะประสบการณ์จริงนะฮะ
อืม
เหมือนบ้านผมเมื่อก่อนเนี้ยตลาดสันเจ้าลงทองผมก็ยังน้อยใจอยู่ อำเภอผมเนี่ยอำเภอวิเศษชัยชาญอยู่ลุ่มแม่น้ำน้อย
อืม อืม
มันจะมีโครงสร้างในที่นี้
ครับครับ อืม
มีเรือดับเพลิงสองลำ
เฮ้ยเรือดับเพลิงไม่มีเหรอแล้วมีเหรอฮะ
มีครับ
โอ
อ้ยู่ในน้ำ
ตายแล้ว อืม
ถ้ามีเรือดับเพลิงสองลำเนี่ย
อืม
ตลาดศาลเจ้าโลงทองไม่เป็นอย่างนี้
ครับ
มันเหมือน
อื ม
เราอยู่บ้านใหญ่เนี่ย
อืม
ไม่มีตู้ยาประจำบ้านหรอ
ครับอืม
มีพลาสเตอร์มีอะไรแก้ไข
เออเราต้องเตรียมต้องแก้ไขไว้
ฮะ
มีสำรองไว้เพราะเกิดขึ้นมามันไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ ใช่ก็ทำไปก่อนแก้ไขไปก่อนเหมือน
ครับ อืม
งูกัดจะทำไงก็รัดเชือกไปก่อนอะไรไปก่อน
อืม ผมคิดเสมอเลยว่าทำไมบ้านเราไม่มียานะเวลาที่เราจะไปหา
ครับ
<laughs> เวลาป่วยก็มันไม่ป่วยจะไปมีทำไมยา
เอาอย่างนี้
อืม
ต้องเขาเรียกระบบไอ้อะไรอ่ะ ล้างเมืองกันยกใหญ่เลย
เออ
บางทีเนี่ยไปหาหมอเที่ยงคืนนะ
อืม
เขาบอกหมอใหญ่ไม่อยู่ตัดสินใจไม่ได้อะไรไม่ได้
อืม อ่า เนี่ยครับเราจะทำยังไงกันดีครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังเออถ้า
<laughs> อันนี้คือ ผมให้แง่คิดและข้อคิดไปว่า
ครับ
กับความเป็นจริงณปัจจุบัน
อืม นี่ก็เรื่องน้ำท่วมแล้วมีปัญหากันก็ต้องมีการเยียวยาใช่ไหมครับมีเงินมีงบมาช่วยเหลือกันไปมีข้าวกล่องมี
ใช่
ถุงยังชีพอะไรกันตอนนี้ถ้าเราให้เงินคนละ 3,000 บาททุกเดือน คนแก่นะอายุ60ทั่วหย่อมทุกหย่อมย่าแล้วไม่ให้งบประมาณมาช่วยเยียวยานี้ได้ไหมครับ ดีไหมครับคือทุกคนได้ 3,000 แล้วคุณก็เก็บกันเองแล้วก็หาทางที่จะไปย้ายอย่าไปอยู่ตรงทางน้ำเราย้ายไปอยู่เช่าบ้านอื่นได้เพราะมีเงินรัฐบาลช่วยแล้วเดือนละ 3,000
เอาอย่างนี้
นะ
มันเป็นคำพูดที่ฉับพลัน
ครับ
นะไม่มีคิดมาก่อนเลยมาก่อน
อ่า
ในบ้านเนี้ยอยู่กัน9คน
ครับเก้าคน
คนแก่1คน
อ้าวซวยไป <laughs> ก็ต้องแก่
และคนแก่
ให้ทันดิ
3,000 เนี่ยจะไปเลี้ยงอีก8คนได้ไหม้
เออ โอ ยมันจะไปอยู่อะไรเก้าคน
อ่า
มัน
ทำไมไม่
ไอ้เก้าคนมันไม่มีแก่มั้งเหรอ
โอ้โหมันทะเยาะ
ทยอยแก่
มันเหมือนลูกหลานเนี่ยเวลาไปเผาศพเนี่ยมันมีคนแก่คนเดียวปู่ย่าตายายเวลาไปเผาศพ
อืม อืมเออครับ เนี่ยผมแย้งกับอาจารย์ตรงนี้ว่าเออจริงอาจารย์พูดมาก็มีเหตุผล ว่าถ้าให้คนแก่ 3,000แล้วเราก็ให้ย้ายไปสิ
เหลือ8 คนนะ
ย้ายบ้านไปสินะอาจารย์บอกอีก8คนทำยังไงต้องรอในวัน คลิปตอนต่อไปครับ จะคุยกันเรื่องว่าเงิน 3,000 บาทที่จะให้คนแก่หลังอายุ 60 นั้น มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจ รอชมตอนต่อไปนะครับ สนุกแน่นอน ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม